โอเคครับผมเรามาพบกันเช่นเคยนะครับ กับ น้องๆ request เข้ามานะครับว่าพี่ๆทำเกมนี้ให้ดูหน่อยนะครับ อะไรประมาณนี้โอเค วันนี้เรามาเริ่มกันกับทุน 200 บาทนะครับผมก็ ร่วงมา 2 วันแล้วครับ ก็ไม่มีตังค์กินหนมไปเลย เหมือนเดิมนะครับผม เทคติก ไปครับ เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปีไม่ควรเป็นอย่างยิ่งนะครับผม เดี๋ยวหมด อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เฮียด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม มา วันนี้เราจะได้ตังค์กินหนมไหมครับ ทำแต่เกมแปลกๆเนี่ยรู้สึกว่าไม่ค่อยได้ตังค์กินหนมเท่าไหร่ อันนี้เฮียพูดตรงๆเลยตลกดี แต่ก็ได้อยู่คนได้ก็เยอะอยู่ครับ ไม่ใช่ว่าไม่ได้ครับ ก็ได้บ่อยอยู่นะครับ มา ใจเย็นหน่อยนะครับ รู้สึกว่าเบียดขั้นต่ำอยู่ประมาณ 2 บาทครับ ได้อะไรไม่รู้ไป เราจะได้ตังค์กินหนมไหม นะครับ เรามาลุ้นไปด้วยกันนะครับ ถ้าได้อะไรเมื่อกี้น่าจะเป็น ไม่ใช่โบนัสหรือมันคืออะไร ผมก็ไม่รู้นะครับ น้องๆบอกว่าพี่ๆทำนี่ให้ดูหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับ น้องๆทักไปหยุดน้องๆก็บอกว่าแอดมินสวยจังอะไรประมาณนี้ครับ แอดมินมีไลน์ส่วนตัวด้วยนะครับ ใจดีผมเล่นเว็บนี้เป็นประจำนะครับผม แอดไปเลยครับ คลิก slotxo นะครับ ตามลิงก์ที่แปะไว้นะครับผม เดี๋ยววันหลังมาเดี๋ยวผมจะ ลองทำดูนะครับว่าชอบเกมไหนยังไง request เข้ามาปักหมุดไว้เลยนะครับผม ว่าพี่ครับทำเกมนี้ให้ผมดูหน่อยนะครับ ผมไม่เคยเล่นอะไรยังไงเดี๋ยว ผมมีตังค์เดี๋ยวผมทำให้ดูครับ <laughs> อ๋อ มันก็คือแบบ ลักษณะของเกมคล้ายๆแบบว่าถ้าเหมือนเราเข้าเหมือนคล้ายๆโบนัสหรือบิ๊กวินอะไรนี่แหละเข้ามาแล้วทีเนี้ย มันก็จะไปเรื่อยๆจนกว่าจะติดคูณหรือเปล่า จนถึงคูณ 12 นะครับ ไปเรื่อยๆครับผม น่าสนดีครับ น่าสนดี รู้สึกว่า ตอนนี้มันก็ ทุนเรามา มันก็ปล่อยไปเรื่อยๆครับ รู้สึกว่า มันเป็นเหมือนคล้ายๆแบบ โบนัสหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ในช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ เด็กต่ำกว่า 28 ปี ไม่ควรเป็นอย่างยิ่งนะครับ เดี๋ยวหมด เรามาลุ้นกันไปด้วยกันนะครับผมว่าเราจะไปถึงฝันไหมหรือเราจะร่วงนะครับ มา เราลุ้นไปด้วยกันนะครับ รู้สึกดีว่าเข้ามาในนี้รู้สึกว่า ว่ามันเหมือนแบบ ให้เราเรื่อยๆอะครับ นะครับน้องๆลองเข้ามาดูนะครับ หรือไม่จำเป็นก็ต้องมาเล่นเว็บกับเฮียก็ได้ครับไม่จำเป็นก็ได้ครับ ลองเข้ามาดูรู้สึกว่าโอเคอยู่ครับมันก็จะไล่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเห็นไหม ดูแถบข้างบนนะครับข้างบนตรงกลางเห็นไหมแรกๆมันจะเป็นคูณ1แล้วก็มาคูณ2คูณ3คูณ4คูณ5มาเรื่อยๆเห็นไหมนี่ก็ อ๋อมันก็จะตัดไปอย่างนี้ ก็โอเคอยู่นะครับผมว่า เหลือสุดท้ายแหละ คูณ12เป็นยังไง คำตอบคืออะไรคูณ12ใครๆที่รู้หรือว่าเคยเล่นเกมนี้ก็ คอมเมนต์บอกด้วยนะครับอันนี้ไม่รู้จริงๆนะครับเพราะน้องๆ request เข้ามานะครับ มาไปเรื่อยๆ อะไรยูต้าวินอะไรไม่รู้ มา จะไปถึงไหนครับ ทุน200 บาทเราจะไปถึงไหนครับมา เราไปลุ้นไปด้วยกันครับ เราน่าจะได้ตังค์กินหนมอยู่ครับ แต่จะได้เท่าไหร่ครับ ของใหม่ๆนี่ชอบเหลือเกิน ได้อีกแล้วครับได้อีกแล้วมาเป็นเท่าไหร่เนี่ย234 บาทแล้วครับ มาครับ ขนาด bet 2 บาทนะครับพูดตรงๆ bet แค่2 บาทลองคิดว่าถ้าเรา bet เยอะๆเราจะได้เท่าไหร่คิดแค่นั้นนะครับ นี่ผม bet แค่2 บาทเองนะครับไม่ได้ bet เยอะเลยทุนผมแค่200ดูครับ โอ้โหไป โอ้ได้อีกแล้วครับ คิดดูว่าถ้าเบ็ดเยอะๆ จะได้เท่าไหร่ครับคิดลองคิดคำนวณง่ายๆครับคร่าวๆครับแค่2 บาทดูครับแถบฝั่งขวาล่างครับ คือเห็นชัดเจนเลยครับ เรียบร้อยดีครับ จบที่342 บาทครับผม มาเราหลอกสักติ๊กก่อน ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เพิ่มหน่อยวันนี้เฮียได้ตังค์กินหนมแล้วครับ เอาเว้ยบิ๊กวินซะงั้น โหดวงโคตรดีเลยครับวันนี้ ดวงโคตรดีเลยครับวันนี้เฮียได้ตังค์กินหนมชัวร์ๆแล้วครับวันนี้ ตั้งแต่เริ่มเกมเลยครับเบ็ด2 บาทรู้สึกว่า เออว่ะอะไรประมาณนี้ครับเหมือนเดิมครับเห็นไหมเข้ามาหน้าเดิมอีกแล้ว อ๋อมันก็จะตัดคูณไปเรื่อยถ้าติดคูณ4อย่างเงี้ยคูณ3คูณอะไรประมาณนี้ดู ครับเพราะว่าเมื่อกี้เบ็ด2 บาทยังได้ตั้ง300กว่าบาทนะครับดูว่าเราจะมีดวงไหมนะครับประมาณเนี้ย เรามาลุ้นไปด้วยกันโหรอบนี้น่าจะ ไม่เหมือนตาเมื่อกี้ครับ เฮียแก้มือมาจากเกมโรม่ากับเกมนั่นนะเจ็บเยอะครับเจ็บเยอะยอมรับ <laughs> ไม่เป็นไรครับนักสู้ เราเป็นนักสู้อยู่แล้ว อ๋อมีคนถามมาอีกเรื่องหนึ่งว่าพี่ครับ เฮียหมานครับอะไรประมาณนี้ว่า มีแฟนยังอะไรประมาณนี้ ก็เคยมีอยู่นะครับแต่ก็ เรื่องมันเศร้าครับเลิกลาจากกันไป เรามาลุ้นไปด้วยกันนะครับ โอ้โหเหลืออีก2เอง พอลุ้นอยู่มาไปต่อกันเรา อย่าเพิ่งออกนะครับดูไปเรื่อยๆไปด้วยกันนะครับ รักกดไลค์ครับรักมากกด ติดตามนะครับผม CK Slot ไม่ใช่เว้ยพูดผิด <laughs> โทษทีนะครับผม CK Livestream นะครับผมฝากช่องเล็กๆผมไว้ด้วยนะครับไว้ในอ้อมอกอ้อมใจรอบนี้มา452 บาทนะครับ โอ้โหได้ตังค์กินหนมแล้ว โอ้โหเป็น970 บาทนะครับมา ทีแรกว่าจะหยุดแล้วนะครับเมื่อกี้เนี่ย ก็เลยเห็นเลยเฮ้ยแม่งได้ว่ะอะไรประมาณเนี้ย ดูเดี๋ยวผมจะลดลงมานะผมจะปล่อยออโต้เหมือนเดิม แต่เราก็ ไม่ได้ว่าเล่นจนหมดอะไรประมาณนี้ครับเราต้องเล่นแล้วก็มี limit ในการเล่นด้วยว่าเราจะตั้งเป้าไว้เท่าไหร่เพราะว่า ทุนเราไม่ได้เยอะไม่ได้เหมือนคนอื่นๆเขานะครับเราก็ เท่าที่เราไหวนะครับเล่นเพื่อความเพลิดเพลินความสนุก พอได้ตังกินหนมอะไรประมาณนี้ครับ เดี๋ยว เฮียจะเล่นน่าจะอีก60แล้วกันเนาะ น่าจะ พอแล้วแหละครับเพราะว่าดูๆแล้วเรา พอแล้วครับเราได้เราก็หยุดนะครับเราอย่าไปฝืน เราอย่าไปฝืนแบบว่าฉันต้องได้เหมือนคนอื่นๆเขาอะไรประมาณนี้เราต้อง เอาที่เราไหวอะครับ พอ นะครับ มา มับเขาให้ เฮ้ยว่ะ รู้สึกเกมนี้ดีดีดีนะครับเพื่อนๆ น้องๆนะครับดูไว้ ผมรู้สึกว่าตั้งแต่ผมเข้ามาผมรู้สึกว่าผมตื่นเต้นตลอดเลยครับโอเคเดี๋ยวผมเพิ่มเรทเลย จะได้จบไวๆมา ไล่เรทดีกว่ามา ไปต่อเรา ถึงฝันไหม จะถึงฝันเราไหมวันเนี้ย ไม่น่าจะรอด มา อย่างดีครับทุนเรามีแค่200บาทเราไม่ได้คิดเยอะนะครับอย่าไปคิดเยอะนะครับน้องๆเพราะว่าอย่างน้อยๆเราก็ กำไรละ700นอนเนาะ มาไปต่อครับเพื่อนๆน้องๆ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ต่อๆไปนะครับผม กดกระดิ่งแจ้งเตือนได้ยิ่งดีนะครับดูสนุกครับเพลินดีครับ ไม่เหมาะกับเด็กนะครับผมไม่แนะนำเลยครับ ถ้าเกิน18ปีขึ้นไปอย่างเงี้ยก็ อยากมีตังค์กินขนมก็ตามลิงก์ที่แปะไว้นะครับแอดมินใจดีมากครับผมแอดมินใจดีมากอันนี้บอกต่อเลยครับ โอเค ช่วงนี้เห็นบอกว่าให้โบนัสเยอะด้วยโบนัส100นะครับ 100% เลย นะครับ เฮียเข้ามาเล่นเป็นประจำนะครับ รู้สึกว่า โอเคครับ รู้สึกว่าโอเคอยู่ เอา big win อีกแล้วครับ ขนาดเฮีย bet 2 บาทนะครับ รู้สึกว่าเกมนี้ big win ไป3รอบแล้วครับ เฮ้ยไม่ใช่เว้ย ไอ้ที่เมื่อกี้ big win แต่ไอ้ที่เราขึ้นมาไอ้นั่นไม่รู้นะครับ เพราะว่าเกมนี้ไม่เคยเล่นเหมือนกัน ผมชอบเล่นอะไรที่มันแปลกๆ เพราะว่าน้องๆ request เข้ามาว่าพี่ทำเกมนี้ให้ดูหน่อยอะไรประมาณนี้ครับ เราจะได้ไปไวๆหน่อย มา มาบเขาให้ มา เรานอนทุนแล้วแหละ เราสบายแล้วครับ วันนี้หลับสบายครับ มีตังค์กินขนมแล้ว มา คืออะไร 1 2 ตึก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  ไม่รอดครับ เดี๋ยวเฮีย stop ดีกว่า โอเคมา ไปต่อครับเพื่อนๆ สังเกตดูเฮียไม่ได้เล่นเหมือนคนอื่นๆเขานะครับ ไม่ได้แบบว่า ไม่ได้พูดให้เขาหรอกครับ พอดีบางคนเขาก็ทุนเยอะหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ เฮียก็ bet เห็นไหม ดูแถบขวาล่างครับ bet ไล่มาตั้งแต่2 บาทบ้าง 4 บาทบ้างมา 6 บาทครับ เนี่ยเฮียเหลืออยู่900เฮียก็พอละ พอได้ตังค์กินขนมอะครับ เพราะเราไม่จำเป็นต้องฝืนนะครับ เดี๋ยว เสียมาไม่คุ้มครับเฮียว่า ยังต่อชีพให้ผมไปต่ออีกครับ <laughs> ยังได้อีก มา ไปต่อเราไปต่อ มา เอาเว้ย ยังให้อีกอ่ะ ยังไม่หยุดอ่ะ ไหนดิ มา มาบเขาให้ ไปไหม มาบเขาให้ 1 2 3 4 มา ลองดูเผื่อฟุกครับ 2 3มาไปเรื่อยๆครับผมดูไปเรื่อยๆครับ สบายแล้วครับวันนี้ เย็นๆแล้วครับ บอกตรงๆว่าเย็นมากตอนเนี้ย โอเค มา โอเค ตาสุดท้ายครับ โอเคพอแล้วนะครับผมวันนี้เราล้างแค้นได้สำเร็จแล้วครับ เราล้างแค้นได้สำเร็จนะครับ จากทุน200บาทมา900นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียด้วยนะครับ เพื่อจะทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณครับ จุ๊บๆ